สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้วันศุกร์นะคะที่ 19 พฤศจิกายนค่ะ เราจะพบกันในเวลาเดิมค่ะ เวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะ ยังคงเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ค่ะ เรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยคุณครูผู้สอนคุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเรายังคงอยู่ในเรื่องของการสร้างรูปสามเหลี่ยม การสร้างรูปสามเหลี่ยมวิธีที่1นะคะ เมื่อเราทราบด้านทั้ง3ด้านมาใช่ไหมคะ เราเรียนไปแล้วเนาะว่าถ้าเราทราบด้านทั้ง3ด้านนะคะ เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยอุปกรณ์ก็คือเราจะใช้วงเวียนใช่ไหมคะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมแบบที่2ก็คือ กำหนดความยาวนะคะของ กำหนดความยาวของด้านมาให้นะคะ2ด้านและขนาดของมุมมาให้1มุมใช่ไหมคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะนั่นก็คือใช้อะไรคะนักเรียน ใช้ ครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมแบบที่3นั่นก็คือการสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อโจทย์กำหนดมาให้ ก็คือโจทย์กำหนดความยาวของด้านนะคะมาให้เพียงแค่1ด้าน ครั้งที่แล้วเนี่ยความยาวด้าน2ด้านมุม1มุมใช่ไหมคะแต่วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับ โจทย์กำหนดความยาวของด้านมาให้แค่1ด้านแต่เพิ่มขนาดของมุมมาให้2มุมนะคะนักเรียน วิธีการนะคะ ทำได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะเราจะสร้างรูปสามเหลี่ยม TUS กันค่ะ โจทย์บอกว่ามี SU นะคะหรือว่า US เส้นตรง US นะคะเป็นอะไรคะนักเรียนเป็นฐานค่ะยาว4เซนติเมตร มีมุมที่ฐานนะ เส้น US เป็นฐานมุมที่ฐานนะคะมีขนาด55องศาและ70องศา เห็นไหมคะนักเรียนว่าโจทย์ให้ความยาวด้านมาก็คือด้านฐานมา4เซนติเมตร และมุมมาให้2มุมนะคะก็คือมุมที่อยู่ตรงฐานนะคะมุม55องศากับ70องศา วิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยมมีขั้นตอนดังนี้ค่ะนักเรียน ขั้นแรกเลยนะคะนักเรียนจะต้องขีดเส้นตรงที่เป็นฐานก่อนค่ะ คือเส้นตรง US ถูกไหมคะ เส้นตรง US มีความยาวเท่าไหร่มีความยาว4เซนติเมตรค่ะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะมาขีดเส้นตรงนะคะ1เส้นที่ยาว4เซนติเมตรและให้ชื่อของเส้นตรงว่า US นะคะ เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรงนะคะที่มีความยาว 4 เซนติเมตรเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะสร้างมุมที่ฐานกันนะคะนักเรียน ซึ่งมีขนาด 55 และ 70 ใช่ไหมคะครูก็จะสร้างมุมขนาด 55 ก่อนนะคะเป็นมุมที่ฐานขนาด 55 โจทย์ไม่ได้บอกมาว่ามุมที่ฐานมุมไหนมีเป็น 55 และมุมไหนเป็น 70 นะคะเราก็เลือกเองเลยค่ะครูเลือกให้มุม S นะคะมุม S มีขนาด 55 องศานะคะ ครูก็นำครึ่งวงกลมนะคะนำครึ่งวงกลมมาวางที่จุด S เพราะเราต้องการสร้างมุมที่จุด S ถูกไหมคะโดยให้ศูนย์กลางของครึ่งวงกลมวางทาบไปที่จุด S ค่ะนักเรียน เสร็จแล้วนะคะนักเรียนเราก็จะวัดมุมที่จุด S ให้มีขนาด 55 องศานะคะนักเรียน โดยการวัดมุมจะเห็นว่าครึ่งวงกลมนะคะมีตัวเลข0นะคะ2ด้านเลยด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีนะคะ โดยด้านซ้ายเลข0อยู่ข้างบนด้านขวาเลข0อยู่แถวล่างใช่ไหมคะ ในกรณีนี้นะเราจะวัดมุมนะคะ S เราต้องวัดจากอีกฝั่งหนึ่งของเส้นตรงนั่นก็คือ ฝั่งทาง U ถูกไหมคะเราจะวัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราจะวัดจากฝั่ง U นะคะขึ้นไปนะคะให้มีมุม 55 ดังนั้นเราก็ดูนะคะเริ่มจาก0ในฝั่งซ้ายมือก็คือตรงนี้นะคะ แล้วไปขึ้นไปให้ได้ 55 แล้วนักเรียนก็จุดไว้นะคะจุดไว้นะคะตรงครึ่งวงกลมของนักเรียน นักเรียนบางคนนะคะ วัดมุม 55 นะคะแต่นักเรียนดูผิดฝั่ง ไปดูฝั่งทางศูนย์อยู่ขวามือนะคะ จะเห็นได้ว่าฝั่งขวามือไม่มีส่วนของเส้นตรงที่เราขีดไว้ใช่ไหมคะนักเรียน ส่วนของเส้นตรง US เนี่ย U อยู่ฝั่งนี้ถูกไหมคะอยู่ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นการวัดมุมก็ต้องเริ่มจากศูนย์ที่ U ขึ้นไปค่ะ แต่บางคนนะคะไม่ดูนะคะดูฝั่งขวามือโดยเลือกศูนย์นะคะฝั่งข้างล่างนักเรียนก็จะได้55เนี่ยอยู่ตรงนี้ นะ แสดงว่านักเรียนทำผิดไหมคะนักเรียนทำผิดนะคะนักเรียนต้องดูให้เป็นด้วยนะคะว่านักเรียนจะเลือกนะคะดูศูนย์นะคะจากฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งขวามือนะคะ ต้องดูให้ถูกด้วยนะคะ ในกรณีนี้เราจะต้องดูศูนย์จากฝั่งซ้ายมือเพราะว่า U อยู่ฝั่งซ้ายมือของ S นะคะ แล้วเราก็วัดขึ้นไปค่ะ55จุดไว้ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำไม้บรรทัดมาเขียนส่วนของเส้นตรงค่ะ ลากจากจุด S ขึ้นไปนะคะ ขีดนะคะ ขีดขึ้นไปนะคะ เป็นเส้นตรงโดยใช้ไม้บรรทัดค่ะ ลากขึ้นไปนะคะ ตรงจุดที่เราจุดไว้ตรง 55 องศาค่ะ ขีดเป็นเส้นตรงยาวไปเลยค่ะนักเรียน และ ปลายของเส้นตรงอีกปลายหนึ่งเราจะสร้างสามเหลี่ยม UST ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นตัวอะไรคะนักเรียนเป็นตัว T นะคะ ส่วนของเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงนะคะ อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นเส้นตรง TS มีความยาวเท่าไหร่เราขีดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกว่าความยาวเท่าไหร่นะคะ เราขีดยาวไปได้เลยค่ะนักเรียน เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างมุมนะคะ สร้างมุม ของอีกฝั่งหนึ่งของฐานนั่นก็คือมุม U ถูกไหมคะ เราได้มุม S ไปแล้วนะคะ 55 องศา เหลืออีกมุมหนึ่งก็คือมุม U มุม U มีขนาดเท่าไหร่คะนักเรียนที่โจทย์บอกมา โจทย์บอกมามุมที่ฐานอีกมุมหนึ่งมีขนาด 70 องศา มุมที่ฐานอีกมุมหนึ่งก็คือมุมที่เหลือค่ะ ก็คือมุม U นั่นเองนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะนักเรียน เราจะสร้างมุม U เราก็นำครึ่งวงกลมนะคะ ตรงจุดศูนย์กลางครึ่งวงกลมทาบไปที่จุด U ค่ะ นะคะ ปลายของส่วนของเส้นตรงที่เป็นตัว U ค่ะ วางครึ่งวงกลมทาบไปเลยค่ะนักเรียน เสร็จแล้วนะคะนักเรียน เราก็วัดมุม U ให้มีขนาด 70 องศาค่ะ จะเห็นได้ว่าในกรณีนี้เราจะทำมุม U ให้ได้ 70 องศา เราก็จะต้อง ดูตรงไหนคะนักเรียน ศูนย์ซ้ายหรือศูนย์ขวามือคะนักเรียน เราจะต้อง ดูที่ศูนย์ทางด้าน ขวามือถูกไหมคะ เพราะว่าส่วนของเส้นตรงเนี่ยนะคะ มันอยู่ทางฝั่งอะไรนักเรียน ฝั่งขวามือก็คือนะคะ ฝั่งทาง S ถูกไหม เราต้องวัดจากฝั่งขวามือนะคะ ขึ้นไปให้ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 70 องศา นะคะ 70 องศา ตัวเลขนะคะ ของครึ่งวงกลม 70 องศาจะอยู่ ด้านล่างนะคะ แถวล่างนะนักเรียน บางคนไปดูแถวบนนี่ผิดนะคะ นักเรียนผิดนะ ต้องดูแถวล่างนะคะ เพราะเราจะวัดทวนเข็มนาฬิกาเนาะจาก S ขึ้นไปนะคะ เนี่ยจะได้มุม U แต่ต้องวัดอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่ง S ขึ้นไปถูกไหมคะ พอได้ 70 องศาแล้วนักเรียนก็จุดไว้ค่ะ นะคะ จุดไว้นะคะ ตรงครึ่งวงกลม 70 องศา เสร็จแล้วเราก็ยกครึ่งวงกลมออกค่ะนักเรียน เราก็ยกครึ่งวงกลมออกนะคะ แล้วนำไม้บรรทัดมาแทนค่ะ ขีดเส้นตรงตั้งแต่จุด U ขึ้นไปค่ะ พอเราลากเส้นขึ้นไปปุ๊บเนี่ย จะไปตัดนะคะ กับเส้นตรงที่เราทำไว้ตอนแรกคือเส้นตรง TS ถูกไหมคะ ตัดกันพอดี ตรงนี้นะคะ ก็จะไปตัดกันพอดี เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะนักเรียน เป็นไงบ้างคะนักเรียน การสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็ได้รูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์ต้องการและในการสร้างมานะคะนักเรียน เราอาจนะคะจะลบนะคะ ลบนะคะ ส่วนที่มันเกินออกมาในส่วนของเส้นตรง เพราะตอนแรกเราขีดยาวออกมาเลยใช่ป่ะนักเรียน มาพอเราได้เส้นตรงแล้วเนี่ยหาจุดตัดของเส้นตรงได้แล้วเนี่ยเราก็ลบส่วนของเส้นตรงออกไปก็ได้นักเรียนนะคะ หรือนักเรียนไม่ลบก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์ต้องการนะคะ คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ U S T โดยนะคะ มุมที่ฐานเท่าไหร่บ้างนักเรียน มุมที่ฐานตรง U 70 องศาใช่ไหม และมุมที่ฐานตรง S เท่าไหร่นักเรียน 55 องศา เราก็เขียนกำกับไปด้วยนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการเลยค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างนะคะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อโจทย์กำหนดความยาวด้านมาให้เพียง1ด้านนะคะ และขนาดของมุมมาให้2มุมนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ เรามาดูโจทย์ก่อนนะคะ โจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์ให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ CDE โดยเส้นตรง DE ยาว 6.5 เซนติเมตร มุม D มุมอยู่ที่ตัว D ใช่ไหม แสดงอ่านว่ามุม D นะคะ มุม D มีขนาด 65 องศา มุม E ตรงนี้ถูกไหมคะ มุม E มีขนาดเท่าไหร่คะ 45 องศานะคะนักเรียน ขั้นตอนการสร้างขั้นตอนแรกค่ะ สิ่งแรกที่ทำก็คือ เขียนส่วนของเส้นตรงให้มีความยาวตามที่โจทย์ต้องการ นั่นก็คือโจทย์บอกมาว่าเส้นตรง DE ยาว 6.5 เซนติเมตร นักเรียนก็หยิบไม้บรรทัดขึ้นมา ลากเส้นตรงนะคะ ที่มีความยาว 6.5 เซนติเมตร และใส่ชื่อไปเลยค่ะว่าเป็นส่วนของเส้นตรงอะไร เส้นตรง DE นักเรียนก็ใส่ชื่อของเส้นตรงไปด้วยนะคะ เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรงตามที่โจทย์ต้องการมาแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็สร้างมุมค่ะ โจทย์ข้อนี้ต่างจากโจทย์ตัวอย่างที่แล้วนะคะนักเรียนตรงที่โจทย์ข้อนี้กำหนดนะคะว่ามุมนะคะ มุมมีขนาดเท่าไหร่เลยนะคะโดยบอกว่ามุมต้องเป็นมุม D เท่านั้นที่มีขนาดเท่าไหร่คะนักเรียนมุม D เท่านั้นที่มีขนาด65องศาแต่ตัวอย่างข้อที่แล้วไม่ได้ระบุไว้เนาะบอกแค่มุมที่ฐานเพราะฉะนั้นเราเลือกเองว่าจะเอามุมไหนนะคะแต่โจทย์ข้อนี้นักเรียนสังเกตเห็นว่าโจทย์ระบุไปเลยว่าต้องมุม D เท่านั้นนะที่มีขนาด65เราจะไปสร้างที่มุม E ให้มีขนาด65ได้ไหมคะไม่ได้นะคะนักเรียนเพราะว่าโจทย์กำหนดมานะคะโจทย์กำหนดมาว่ามุม D นะคะมุม D มีขนาด65องศา สร้างเหมือนเดิมเลยค่ะเราต้องการสร้างที่มุม D นะคะสร้างมุม D เราก็ต้องไปที่จุดอะไรคะนักเรียนจุด D ถูกไหมคะจุด D นะคะปลายของเส้นตรงที่เราสร้างไว้นะคะ วางครึ่งวงกลมนะคะตรงส่วนกลางของครึ่งวงกลมจุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมเนี่ยไว้ที่จุด D นะคะไว้ที่จุด D เลยนะคะเสร็จแล้วเราสร้างมุมค่ะสร้างมุม65องศานะคะ65องศา เพราะฉะนั้นนะคะ65องศาเราต้องดูนะคะวัดนะคะ จากฝั่งหนึ่งของเส้นตรงก็คือฝั่งทาง E ถูกไหมคะD อยู่ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งของเส้นตรงอยู่ทางด้านมาทางด้านขวามือเพราะฉะนั้นส่วนของเส้นตรงเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มจากศูนย์ที่อยู่ทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะขวามือของนักเรียนนะขวามือของเราเนี่ยนะคะขึ้นไปให้ได้นะคะเท่าไหร่คะนักเรียน65องศา พอได้65องศาเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนเราก็จุดไว้ค่ะ จุด65องศาไว้จุดไว้นะคะ จุดไว้เสร็จแล้วค่ะเราก็ ลากส่วนของเส้นตรงนะจากจุด D ขึ้นไปยัง จุดศูนย์กลางที่เราจุดไว้นะคะนักเรียนลากเส้นตรงจากจุด D ขึ้นไปนะคะยังจุดศูนย์กลางที่เราจุดไว้นะคะ ลากขึ้นไปให้ยาวเลยค่ะนักเรียนนะคะเพราะโจทย์ไม่กำหนดว่าความยาวเท่าไหร่เราก็ลากให้ยาวขึ้นไปเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาสร้างมุมอีกส่วนหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งก็คือมุมอะไรนักเรียนเหลือมุม E ใช่ไหมคะที่เรายังไม่สร้างเราก็สร้างมุม E ค่ะนักเรียน มีขนาด45องศา เราจะสร้างมุม E เราก็วางนะคะ ส่วนของนะคะจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมไว้ที่มุมไว้ที่จุด E เลยค่ะนักเรียนวางไว้ที่จุด E นะครึ่งจุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมเห็นไหมคะมันมีจุดศูนย์กลางอยู่เนาะนะคะ วางเลยค่ะทาบไปที่จุด E ค่ะนักเรียน เสร็จแล้วเราก็วัดมุมค่ะ วัดมุมโดย นับจากศูนย์ฝั่งทางด้านซ้ายมือถูกไหมคะศูนย์ฝั่งทางด้านซ้ายมือ วัดขึ้นไปให้ได้เท่าไหร่นักเรียน 45 องศา นักเรียนก็จุดไว้นะคะ 45 องศาจุดไว้ค่ะ เมื่อได้มุมเรียบร้อยแล้วนะนักเรียนนะคะ เมื่อได้มุมเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นตรงจากจุด E ไปยังอะไรคะ ไปยังจุดที่เราจุดไว้ ตรงจุดที่เราจุดมุมไว้ค่ะ ลากยาวขึ้นไป เส้นตรงที่เราลากนี้นะคะ จะไปตัดกับเส้นตรงที่เราสร้างไว้ครั้งแรกก็คือ DC ถูกไหมคะ ไปตัดกับเส้นตรงที่เราสร้างไว้ตอนแรกคือ DC ตัดกันเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมคะ ตัดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปอะไรนักเรียน เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ โดยรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีนะคะ เส้นตรง DE ยาว 6.5 เซนติเมตร มีมุม D ยาวขนาดเท่าไหร่นักเรียน 65 องศา และมีมุม E เท่ากับ 45 องศาค่ะนักเรียน แค่นี้เองค่ะ เราก็ได้รูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียน อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยม บวน สามเหลี่ยม บวน นะ บวน ที่มีมุมบ เห็นไหมคะนี่มุมบ อ่านว่ามุมบนะ และมุมว เห็นไหมคะ ขนาดมุมเท่ากันเลยนักเรียน มุมละ 55 องศา ด้านบว เห็นไหมคะ มีเส้นตรงนะคะ ส่วนของเส้นตรงนะคะ บว ยาว 7 เซนติเมตร พร้อมทั้งบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมด้วยนะคะ บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมด้วยนะคะ วิธีการสร้างค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะจำได้ไหมคะคืออะไร ขั้นตอนแรกเราต้องสร้างส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวตามที่โจทย์ต้องการ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรงบว ความยาวเท่าไหร่โจทย์บอกมา 7 เซนติเมตร เราก็หยิบไม้บรรทัดขึ้นมากับดินสอค่ะนักเรียน ขีดเส้นตรง 1 เส้นที่มีความยาว 7 เซนติเมตร และเขียนชื่อของเส้นตรงไปด้วยนะ บว กำกับไว้ด้วยเลยนะคะนักเรียน เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรงแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปเราก็จะสร้างมุมนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ สร้างมุมบอก่อนนะคะ โจทย์บอกว่ามุมบเท่าไหร่นักเรียน มุมบมีขนาด 55 ใช่ไหม ข้อนี้มุมจะเท่ากันใช่ไหมคะ ทั้งมุมบและมุมวคือ 55 องศาทั้งคู่เลยครูก็จะสร้างมุมบก่อน เราจะสร้างมุมบเราก็วางนะคะ จุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมทับไปที่ นะคะ ปลายเส้นตรงนะคะที่เป็น ตัวบอใบไม้นะคะ ปลายเส้นนะคะตรงบอใบไม้นะคะ ปลายเส้นตรงฝั่งบอใบไม้ เอาครึ่งวงกลมตรงจุดศูนย์กลางวางทับไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็วัดมุมให้ได้ 55 องศา ดูเป็นยังคะ เราต้องนับจากศูนย์ฝั่ง ซ้ายหรือฝั่งขวานักเรียน ฝั่งอะไรคะ วออยู่ฝั่งไหนนักเรียน วออยู่ทางขวามือ เพราะฉะนั้นเราก็จะนับศูนย์จากฝั่งขวามือใช่ไหม เพราะฉะนั้นดูตัวเลขด้านล่างค่ะ แถวล่างค่ะ 55 อยู่ตรงไหนนะคะ นักเรียนก็จุดไว้ค่ะ 55 องศา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ขนาดมุมแล้วนะคะ นำครึ่งวงกลมออกค่ะ หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาลากเส้นตรงค่ะ จากอะไรนักเรียน จากบอยไม้นะคะ จากบอใบไม้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ลากขึ้นไปยังจุดที่เราจุดไว้ นะคะ ที่เป็น 55 องศา ลากยาวขึ้นไปเลยค่ะ ปลายเส้น อีกฝั่งหนึ่งเป็นบอยไม้ อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นตัวอะไรนักเรียน เพราะสามเหลี่ยมนะคะ นบว ฝั่งหนึ่งมีบมีวแล้วก็เหลือตัวอะไรนักเรียน ตัวนอนหนูใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไว้ค่ะนักเรียน เมื่อเราได้ด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ได้มาอีกด้านหนึ่งแล้วเป็น2ด้านแล้ว ด้านที่3ค่ะนักเรียน สร้างมุมที่จุดวค่ะ ตามที่โจทย์บอก มุมที่จุดว หรือมุมว มุมวต้องมีขนาดเท่าไหร่คะ 55 ถูกไหมนักเรียน 55 เพราะว่าข้อนี้มุมเท่ากันค่ะ 55 ทั้งคู่เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะสร้างมุมที่จุดวเราก็นำครึ่งวงกลมนะคะ ตรงศูนย์กลางของครึ่งวงกลมเนี่ยนะคะ วางท่าไปที่ จุดวอแหวน นะคะ จุดวอแหวน เมื่อวางไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ดูซิว่าเราจะดูฝั่งทางซ้ายมือหรือขวามือ ตัวเลขฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา นะคะ ศูนย์เนี่ย จะดูจากทางไหนนะคะ ถ้าฝั่งซ้ายก็ นับจากศูนย์ฝั่งซ้ายขึ้นไป 55 แต่ถ้าฝั่งขวาก็นับศูนย์ข้างล่างขึ้นไป 55 ในกรณีนี้ บอยู่ฝั่งซ้ายของวเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะต้องนับศูนย์จากทางฝั่ง ซ้ายมือคือส่วนที่เป็นตัวเลขที่อยู่แถวบน ขึ้นไปค่ะ 55 องศา แล้วก็จุดไว้ค่ะนักเรียน จุดไว้ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ หยิบไม้บรรทัดขึ้นมา ลากเส้นบนะคะนลากเส้นตรงนะคะ จากจุดบนะคะ ลากเส้นตรงจากจุดบขึ้นไปนะคะ ลากขึ้นไปนะคะ ยังจุดที่เราจุดไว้ที่เป็น 55 องศา ลากขึ้นยาวไปเลยค่ะ ยาวขึ้นไปจนตัดกับอะไรนักเรียน ตัดกับเส้นตรงบนที่เราเขียนไว้ตอนแรก ได้ตัดกันพอดีเลยนะคะ พอได้ตัดกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้นะคะ รูปสามเหลี่ยมบวน นะคะ โดยมุมบเท่าไหร่นักเรียน 55 และมุมวเท่าไหร่นักเรียน 55 เห็นไหมคะว่ามุมมีขนาดเท่ากันนะคะ มุมมีขนาดเท่ากันเลย มุมมีขนาดเท่ากันนะคะ มุมแต่ละมุมเนี่ยนะคะ ไม่มีมุมไหนนะคะที่ มากกว่า 90 หรือเท่ากับ 90 เห็นไหมคะนักเรียน อันนี้ก็ 55 นี่ 55 ถูกไหมนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยมที่เราได้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะนักเรียน สามเหลี่ยม มุมแหลมถูกไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการได้รูปสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะดูนะคะ มาพอสมควรแล้วนะคะ นักเรียนนะคะลองทดสอบความเข้าใจของนักเรียนในการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 ที่ได้รับแจกไปนะคะ ไปหยิบมายังคะนักเรียน เมื่อหยิบมาแล้วนะนักเรียนเปิดไปที่หน้า 20 21 นะคะ 20 และ 21 ในหน้า 20 และ 21 เนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของการสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้านมา 1 ด้าน และขนาดของมุม 2 มุมนะคะ ในหน้า 20 และ 21 นักเรียนเห็นหรือยังคะ ในหน้า 20 นะคะ ครูให้นักเรียนทำข้อ 1 ข้อ 2 ในหน้า 21 ครูให้นักเรียนทำข้อ 4 ข้อ 5 นักเรียนฟังคำสั่งดีๆนะคะ ครูไม่ได้ให้ทำทุกข้อนะนักเรียน หน้า 20 ทำข้อ 1 ข้อ 2 หน้า 21 ทำข้อ 4 ข้อ 5 การที่นักเรียนจะสร้างรูปสามเหลี่ยมได้เนี่ย นักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์นั่นก็คือครึ่งวงกลมนะคะ มิฉะนั้นนักเรียนจะไม่สามารถวัดมุมได้นะนักเรียน การวัดมุมจะใช้การคาดคะเนโดยสายตาไม่ได้นะ นักเรียนจะต้องใช้ครึ่งวงกลมนะคะ มาทำนะคะ หรือมาวัดให้แม่นยำนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียน นักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์นะ ครึ่งวงกลมดินสอไม้บรรทัดนะคะ ยางลบให้พร้อมนะ ให้นักเรียนใช้ดินสอในการวาดรูปนะ เพื่อที่นักเรียนลบแล้วจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ นักเรียน เน้นนะคะว่าให้ใช้ดินสอนะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเคยค่ะ ถ่ายรูปนะคะ แบบฝึกหัดที่ครูให้ทำวันนี้ 4 ข้อนะคะ ส่งเข้าไปในโน้ตวิชาคณิตศาสตร์ของวันนี้ค่ะ นักเรียน ส่งเข้าไปในโน้ตของวันนี้นะคะ อย่าส่งไปวันอื่นนะคะ จะไม่เห็นนะนักเรียนนะคะ ส่งเข้าไปในโน้ต ใครที่สามารถถ่ายรูปตนเองขณะนั่งทำแบบฝึกหัดหรือขณะนั่งเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้ ก็ให้นักเรียนถ่ายมา1ภาพค่ะ ให้เห็นตัวนักเรียนกำลังนั่งเรียนนะคะ 1ภาพ แนบใส่เข้าไปนะคะ ในตรงแบบฝึกหัดนี่เลยค่ะ ในโน้ตนี่เลยค่ะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมนะ นักเรียนต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะ เพราะบางคนส่งมาไม่เขียนชื่อชั้นเลขที่นะ แล้วใช้ชื่อไลน์นะคะ ไม่ใช่ชื่อนามสกุลของตัวเองเนี่ยนะคะ ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่ออย่างอื่นเนี่ยครูก็ไม่รู้นะคะว่าใครส่งมานะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนตั้งชื่อไลน์ไม่ตรงกับชื่อนามสกุลจริงๆของนักเรียน ให้นักเรียนเขียนกำกับไว้ด้วยนะ ชื่อชั้นเลขที่นะคะ ตอนส่งกำกับไว้ด้วยนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปนะคะ 4 ข้อนะคะ ให้แล้วเสร็จนะนักเรียน ถ้านักเรียนทำไม่เสร็จก็ยังมีเวลาให้นักเรียนทำเสาร์อาทิตย์นะคะ นักเรียน ให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะคะ เพื่อตัวของนักเรียนเองนะคะ เพราะนักเรียนจะขึ้นม.1 แล้วนะคะ ความรับผิดชอบนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเรียนค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน